สังสารวัฏวังวนแห่งพบทุกทุกชีวิตต่างต้องเวียนไหวตายเกิดวกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่วจิตใจหมองมัวด้วยบาปอักสนยอมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติมีอบัยภูมิสี่าที นรกภูมิภูมต่างๆที่สุดสยดสยองเราร้อนรุนแรงเจ็บปวดทรมานเนินนานรุดการรุดนิ่ง มหานรกขุมที่ห้าโทษของน้ำเมาในมหานรกขุมที่ห้าตอนที่สี่ มหานรกพบภูมิแห่งความมืดทุกสปปรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสีดำมีแต่เพียงนานในรยฐบาลเท่านั้นที่มองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมเหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ได้มีการปรับระดับความมืดในส่วนของมหานรกให้ลดน้อยลงพร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วน ห้าทีดวงตาและฝันของนายในรีบาทเพื่อให้อยู่ในระดับที่ดวงตาของมนุษย์พุตธชนทั่วไปสามารถแยกแยะมองเห็นได้รสชาติที่น่าลิ้มลอง ความสนุกที่คุณดื่มได้รถละมุนถึงปลายลิน้นสุราดีของไทยเบียร์สำหรับคุณ วิบากกรรมของผู้ส่งเสริมการขายน้ำเมาพวกที่หนึ่งเจ้าของบริษัทรับทำโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่สองนักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่สามนายแบบและนางแบบโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่สี สนับสนุนเผยแพร่การดรื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป ผู้ส่งเสริมการขายทั้งหลายเมื่อตายลงสู่มหานรกคุมที่ห้าก็จะมาบังเกิดณสถานที่เดียวกัน สัตว์รบรายนี้คืออดีตเจ้าของบริษัทร,รับทาโฆษณาขายนำ้ำเมาเมื่อมันเกิดขึ้นในท่ามกลางความมืดและเร่ารอ้อนก็จะมีแต่ความวาดกลัวระคนสับสนไม่ทราบว่าขณะนี้ตนกำลังยืนอยู่ณสถานที่ใด จ้าของบริษัทร,รับทําโฆษณารายนี้จะถูกควดน้ําเมาสีดําร้อนที่ตนเองรับทําโฆษณาในสมัยที่เป็นมนุษย์ล่วงลนลงมาจากเบื้องบน,นทับร่างของสัตว์นรกจนกระทั่งแหลกเลวต้องเวียนตายเวียนเกิดอย่างสยดสยองอยู่เช่นนี้ด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง สัตว์นรกรายนี้คืออดีตนักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมาในทันทีที่เกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกจะรู้สึกปวดหัวอย่างนหักเพราะในสมัยที่เป็นมนยได้ใช้หัวสมองคิดอย่างหนักในทางที่ผิดดังนั้นหัวจึงบวมหนักขึ้นหนักขึ้นหวมหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุด หัวก็จะแตกระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นนอยเมื่อหัวของสัตว์นรกแตกระเบิดออกก็จะมีน้ำกรดส,สีดําร้อนไหลออกมาค่อยๆกัดละลายเผาไหม้ร่างของสัตว์นรกจนกระทั่งแหลกเหลวเหลือแต่เพียงราบน้ำกรดส,สีดำและจะบังเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับทุกทรมานต่อไปในทันที